ที่แรกเขากักไว้ก่อน
โอ้
โอ้
เขาบ่ทันอยากให้คน บัดนี้เขาเลยให้
เออ บัดนี้
ปู่ลาวก็มาว่า มีเท่าไหร่ซื้อเอาโลด
เฮ้อ
โอ้
แล้วบอกว่าจั่งซั้น เพิ่นผู้อยู่พุ่นน่ะ
เออ
มันขึ้นก็มา
โอ้
มันขึ้นก็มาหาติ
เออ มันขึ้นก็มาว่ามีเท่าไหร่ก็ไปหาเอา
โอ้ ได้แท้ๆ บ่
มันอยู่แล้ว 85 อยู่คักปานหยังไปไสบ่รอด ระวังที่
ครับ โอ้
เหยียบไว้แล้ว เราเหยียบไว้แล้วล่ะว่าซั่น
เออ
ระวังเหยียบไว้พอแฮงแล้วว่าซั่น
เออ เหยียบไว้คักแล้ว
เหยียบไว้คักแล้ว ระวังมามันขึ้นแล้ว
สองตัวนี่เหยียบไว้ ติดดินแอดแปดเลย
แต่สามตัวน่ะ
เออ เป็นจังได
ก็อันนั้นอยู่ สามตัวละว่าน่ะ
เป็นจังได ย้ำบ่ จังได
เรามาย้ำอยู่คือกันนั่นล่ะ
เออ
ย้ำ 60 นั่นล่ะ แฮง
โอ้ สองตัวนี่
เออ
โอ้ย สามตัวนี่
สามตัว
ตัวไหนก็เพิ่นปล่อยมา พอให้มา
760
760
โอ้โถ
โอ้
นี่ล่ะ
แต่ว่าตัวย้ำนี่ย้ำ
ย้ำ 85 แฮงกว่าหมู่
ย้ำ 85 แฮงกว่าหมู่
โอ้
ตัว
เอาพี่น้อง สามตัวได้มาแล้ว 760 ครับผม
เออ
อย่าลืมตัดเอา
เฮ็ดเอาเองตัว
เออ
อย่าลืมตัดเอา 70 60 90 เด้อพี่น้องเด้อ
สองสามมื้อนี่บ่เว้าถึงเลยบ่พ่อ
เอ้ย
สองสามมื้อนี่บ่เว้าถึงเลยติ
โอ้ย เราก็มาจังซั่นล่ะ เราก็มาบอกอยู่จังซั่นล่ะ
เออ สองสามมื้อให้มาใหม่เนี่ย
เออ เลข 2 23 เนี่ยก็แล้วก็ว่าอยู่ มันสิมาเฮี้ยงหั่นล่ะ ว่าซั่น มันจะค่อยมาหรอกว่าซั่น
โอ้ เฮี้ยงกันมาแล้วว่าติ
เออ เฮี้ยงกันมากับ 85 ว่าซั่น
โอ้
โอ้
แต่ว่า 85 มาแฮง
โอ้ มาแรง
เออ
ตัว
แล้วว่านะ
โอ้ มีเท่าไหร่ก็คือต้องซื้อเลย
ซื้อ ว่านไปฉีดยาอนามัยเขาก็ถามได้ตัวใดล่ะอาจารย์ว่า
เออ โต
ได้ 85 โอ้ย ทุ่มไปได้ละ คูณ 100 คูณ 200 แล้วว่า
โอ้
ซื้อหลาย 85 นี่หลาย
โอ้
เออ
ว่าสิมาจังหวัดน่ะไป
เออ
ให้ลอตเตอรี่จนบ่มีขายแล้วไป
เออ ดังคัก
เออ มาซื้อหวยใต้ดินจังได้
โอ้
ลอตเตอรี่โทรไปหาลูกอยู่ หลานอยู่หุ่นอยู่อัน